โอ้ย สวัสดีครับ พี่น้องตอนอยู่ในช่องของ เอกพิวัตรลำเพลิน Official นะครับ
โหเป็นลูกดีเด่นไหมเนี่ย
ใช่ไง
มันทำงานให้พ่อตลอดเวลาเลยนะเหนื่อยเหนื่อย
งั้นไปปะ
ค่ะไงป๊าป๊าบอกว่า
อืม
ให้ทางสร้างอาชีพแล้ว
ไม่ใช่ มึงรู้ไหมว่ามันทำไมมันถ่ายไม่หยุด
อะไร
ตอนออกมาจะมารถใช่ไหมพ่อมันบอกฝันดีไง
อืม
เออ พ่อบอกฝันดี
ว่าร้อยวันพันปีก็ไม่เคยบอกฝันดี
ไม่ดีใจ
ก็เลยดีใจ
ดีใจอะ
แล้วนี่จะนอนไหมเนี่ย
นอน
นอนสิพ่อบอกฝันดีมึง
อ๋อ
พ่อบอกฝันดีแล้วก็ต้องนอน
ไม่นอนได้ไงล่ะ ดีนะที่
ไม่ก็นึกว่า ดีใจจะแบบอุ้ยไม่นอนดีกว่าไง
เอ้าเป็นบ้าเหรอเขาบอกฝันดี ดีนะเขาบอกฝันดีแล้วมันไม่หมูบอยู่ข้างสังสังกะสีอ่ะ
เออ ไม่นอนลงตรงนั้นเลย
เออ ถ้าเป็นกูน่ะกูนอนหมูบอยู่ตรงนั้นอ่ะ
แกะให้ด้วยหน่อยพี่
เอา
ขอชิมหน่อย
ไปมึงแกให้มันสิ
มือไม่ว่างไง เพราะถ่ายคลิปอยู่
มือไปจับดากมากินได้ไหมเนี่ย
ถ้าเป็นกูนะบอกกูฝันดีนะกูหมูบอยู่สังกะสีอะไรกูไม่มาเลย
ก็จะหมวบแหละแต่แบบว่า
เออ
มันจืด <laughs> มันเลยหมวบไม่ได้
โอ้ ประทับใจมากเลยเหรอ
ประทับใจมากเลย เอาเงาะไปไหนแล้วอ่ะ
ไปขึ้นทะเล
พ่อ
อะไร
เอ้า
พ่อว่าพ่อบอกว่าไม่พ่อบอกว่าอากาศมันร้อนก็อยากบอกให้ลูกฝันดีไง
ใช่
ไม่เหรอ
เอา
อากาศมันร้อน
อากาศมันร้อนไง อากาศมันร้อนก็บอกว่าให้ลูกใจเย็นให้ลูกฝันดีไงอากาศมันร้อนค่อยๆทำงานน่ะ
อ๋อ
อะไรไม่เหนื่อยความเป็นห่วงของพ่อมันจะคืออะไรล่ะ
ก็รู้ใจนะ
พ่อรู้ใจ
เฮ้ยเสือมาก
อุ้ยห่ามึงกูตกใจเบิดมันซื้อกล้วยเป็นหน่วยสองหน่วยกูบ่ฮู้ว่ามันซื้ออันนี้กูได้ยินแต่เซเว่นถามมาเว็บไหมครับอีแหนนห้องคำอัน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 ก้อนอันเคาน์เตอร์จะพุ่นเวฟครับเฮ้อกูว่าเวฟหยังกูว่าจั่งซี้อ๋อมันบ่ได้ว่าถามว่าเวฟไหมครับเด้มันถามว่ากล้วยเวฟไหมครับ
เออ
เอออีนี่ห้องขึ้นมาเวฟครับเฮ้อกูว่าคือจะได้เวฟกล้วยกูว่ากูก็เฮ้ออะไรนะกูว่า เวฟอะไรนะกูว่ากล้วยก็ได้มันกล้วยปิ้งกูว่ามันกล้วยอันนั่นกล้วยอันมันซื้อสองหน่วยนะ
นี่เราจะมากินกล้วยกันนะครับเอ้าบอก
คันปากใส่กินกุ้ง หัวกุ้ง
เหรอ
แพ้เหรอ
เหรอ
อืมปากเริ่มปวดแล้วเนี่ย
เหรอ
อืมกินหัวมันอ่ะ
แพ้ทุกหัวเลยไหม
อันโปโปน่ะมันไม่ได้ไปแพ้ค่ะมึงมึงมึงฉีดมาค่ะอีดอกมันไม่ได้แพ้นะอันนั้นอ่ะ
แรง แล้วพี่จะแรงเพื่อป้าน้อยก็แรงเกิน
ฉีดมาจริงเนาะ ทุกคน
อะไร
ไม่บอกทุกคนในรถสรุปมันไม่ใช่กระเทยนะ แม่มันยืนยัน
ไม่
ยายตุ่มตอบว่าไง
ยายตูมบอกว่า
ไม่ได้ตุนว่าไง
ไม่ใช่ เป็นผู้หญิง
อ๋อ
นี่ก็เลยว่า
เอ้ยทำไม
โอ๊ยโอ๊ยนี่ก็เลยว่า
เห็นไหมพระ เดี๋ยว
เอาจัดสรร
เทวดาขายแล้วเมื่อกี้
เห็นไหมล่ะ
ไม่ตุ่มก็ยังโกหก
ไม่ให้ตูมยังโกหกอยู่นะ
ไม่ตุ่มก็โกหกเหมือนกัน
โอเค โกหกไปอีกแล้วนะ
ไม่ตุ่มโกหก
ไม่จบแล้วนะเรื่องกระเทยเนี่ย
รู้ไหมว่า ทำไมไม่ตุ่มโกหกวะไม่ตุ่มโกหกไม่ได้ลูกเขย
มา
แม่
ไม่ตุ่มก็โกหก
นางบอกว่า เป็นผู้หญิงแต่แต่เกิดกูแล้วว่าโอ้ยเป็นผู้หญิงกูแล้วว่าถามว่า เป็นผู้หญิงแต่ตอนไหนไปตั้งแต่เกิดเลยค่ะสัน
เออ
ตุ้มตึงบอกว่าไปได้ตั้งแต่เกิด
ก็หมายถึงว่าโตมาแล้วก็มีเกิดมาก็มีแววเลยอย่างนี้เหรอ
อืม
ใช่
ก็เลยจับแต่งหญิง
ที่ไหนได้ตัวเองพาลูกไปแปลงเพศตอนอายุสิบแปด
อืม
ความจริงเหรอ
ใช่ โอเค ตอนนี้ก็คือสับสนอีกแล้ว ในไลฟ์ก็คือสับสนอีกแล้วโอ้ในในคลิปสับสนสับสนอีกแล้วว่าอะไรจริงวะอย่างเงี้ย
ในคลิป
มันไม่มีคำตอบ
แต่ว่าวันนี้อ่ะ
ตอนเนี้ย มันจะเหมือนไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน
แฟนคลับหน้าเวทีก็พูดนะว่า
หืม
สวยมาก
มาเซลนี่แหละเรื่องนี่แหละ
ว่า
ถ้ารู้เป็นอะไรหรือผู้หญิง ดูในคลิปลาน้อยเขาว่าอย่างงี้
แม่แต่ดีใจมากเลยนะ ในคอมเมนต์อ่ะ จะเป็นอะไรก็ช่างลูกให้เป็นคนดี น้องปายจะเป็นอะไรก็ช่างจะชอบน้องปายเหมือนเดิม
อืม
น้องปายจะเป็นอะไรก็ช่างแต่ว่าหากก็เก่าไม่พูงามสินะ
อืม ดีเนาะก็มันสมัยใหม่แล้วอะเขายอมรับแล้ว
ใช่ วันนี้ วันนี้อีปายเก็บเอาเงินหน้าเวทีเยอะกว่าเพื่อน
วันนี้เดินบ่อยกว่าเพื่อนนะ
อันนี้เรื่องจริง ที่เห็นมึงเห็นไหม เห็นไหมที่เธอหันมาฉันกับคุณแม่คุยกันอ่ะ กับแม่วัดอ่ะ
อืม
แม่วัดว่า โอ้โห งานนี้ชายแท้เยอะอีปายมันขายดีว่ะ
เนี่ย
เก็บเอาเก็บเอานะ
ยืนยันว่ายืนยันว่า มึง มึงก็บอกพี่เขานั่งอยู่ตรงนั้นเลยดีวะมึงอย่างเงี้ย
เออ
อีกพูดอย่างนี้เหรอ
เออ
เออ
เดี๋ยวไปเคลียร์กับมัน
นี่ก็เลยบอก เออ กูก็ว่างั้นแหละเลยว่าอย่างเงี้ย
อีปายมามามานั่น
แต่ว่าแฟนนี่นะ
โอเค มันเป็นเพราะคลิปกูแน่เลยมึงเอามาให้ให้ให้กูเลย
เอามาเสสังเลย
ใช่
เอามาไหว้เลย
เขาก็บอกว่า เออ เนี่ย เขาบอกว่าสรุปว่าเป็นกระเทยหรือผู้หญิงแล้วก็ผู้หญิงค่ะเขาติดตามในคลิปล่าน้อยเขาว่าอย่างนี
อืมมาหรอโอ้โห
้
ไอ้ผู้ชายพวกนั้นก็ไม่ให้กูเลยนะ โอ้โหใจร้ายมากเลยนะนี่เป็นคนถ่ายไม่ให้นี่เหรอ
เออ
เออเกลียดเราเราไม่ไม่ถ่ายละไม่ถ่ายให้ดูแล้วนะ
นี่กลัวอียือตบนี่มากเลยนะตอน <laughs> ตอนที่นี่เดินลงไปเอาอีก็แบบอยู่แล้วเหรอแบบทำหน้ามองหน้ากูแรงมากเลยอียือ
บอกพี่เขาไม่นั่งตรงนั้นบอกพี่เขานั่งตรงนั้นเลยเถอะอะไรเงี้ย
โอ้ยเงาะมันเย็นเลยอ่ะ
อืม
อะไร นี่พี่น้องไม่อันนี้เป็นกล้วย กล้วยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
กล้วย
เงาะอันนี้เงาะมันเป็นแซงนะชอบมากเลยอ่ะ
มันเป็นแซงมันรีบเหรอ
ใช่
ว่ามันรีบเลย
มันมีขวดมันด้วยเนี่ยเขาเรียกอะไรภาษาไทยเขาเรียกอะไรเนี่ย
จริง
ก้านเอ้ยมันเป็นพวงว่าเป็นพวง
มันเท่าไหร่
มาแล้วสิมันมีขวดมันด้วยเห็นไหมมันติดขวดมาด้วยเนี่ยเห็นไหม
พวง
นั่นแหละเออโอเคนะเป็นพวงนั่นแหละ
ไม่อันใหญ่จัง
อันนี้ก็จะเหมือนทุเรียนนะ
เยอะใหญ่มากเลยอ่ะ
อันนี้เป็นเงาะก้านยาว
แต่ว่าเปลือกหนามากเลยอ่ะ
มันหวานอ่ะ
เงาะก้านยาว
เฮ้ยนี่เป็นกระดานไม่เห็นกินมาได้เลย
ใช่กระดันทำไมรจนาถึงเรียกเงาะหมากทุเรียนมันแพง
บักทุเรียนแพง ทุเรียนโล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 เท่าไหร่ตอนเนี้ย
อืม
แล้วแต่ที่อะ
แล้วที่อะระยองกับจันทร์ก็ไม่เท่ากันด้วยนะ
โอ้ย
พรุ่งนี้จะไปหาซื้อเงาะดีกว่า
เงาะอันใหญ่จัง
พรุ่งนี้ไปสวนเงาะดีกว่าพรุ่งนี้ไปสวนผลไม้ไปไปไหมอยากไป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 ไปเถอะไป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 เถอะไป
อืมอืมอืม งานที่ศรีงานที่ศรีสะเกษ งานที่ศรีสะเกษ
ไปไป
มันจะมีแบบว่าบุฟเฟ่ต์สวนเงาะทุเรียน
กินคุ้มเหรอ
อยู่บ้านซัมตาลมกินไม่กินไม่คุ้มหรอกแต่ว่า
ไปเถอะไป
มันร้อน
เราก็กินได้ที่เท่าที่เรากินนั่นแหละ
อีปายเอ้ยต้นเงาะเป็นลมแม่งพาไปเดินตากแดดเหรอ
มันร้อน
นี่ไปปีนกินเลย
กินอะไร ทุเรียนเหรอ
กินเงาะ ทุกอย่างกินไม่ได้เพราะว่ามันแพง
ทุเรียนเนี่ยมันบุฟเฟ่ต์มันเท่าไหร่วะ
กินบุฟเฟ่ต์ได้แต่สวนเงาะ
ไม่มันค่าเข้าชมไม่แพงหรอกเขาจะว่าเก็บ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 ก็กินเนี่ย
เขาจะตะกร้าเราไหมมึงมาเก็บสตรอเบอรี่อะ
ให้
ตะกร้าที่เราจะเก็บออกมาน่ะคือ เราต้องมาชั่งกิโลข้างหน้านะแล้วเขาก็จะคิดเงินแต่ว่า
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละใช่
เราจะเลือกลูกมันได้ไงว่าเออเราอยากเก็บลูกนี้ไปกินแล้วก็เก็บใส่ตะกร้าอย่างเงี้ยเหมือนแบบเราไปเดินชมสวนบ้านตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
นั่นแหละ ใช่ ไม่ มันมัน มันคนละ feel ที่จะไปซื้อกับร้านไงเข้าใจไหม
ใช่
แล้วมันได้แบบเดินเที่ยวด้วยจริงๆอยากไปอ่ะไปเถอะ
ออกมาปุ๊บเขาก็จะมาชั่งขาย
ไปเถอะไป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 เถอะ
แต่ว่าในสวนที่เราเก็บกินอ่ะ กินเลยกินเท่าไหร่ก็กินเลย
ไปเถอะไปเถอะเนี่ยตอนนี้มีเวลานอนอยู่เนี่ยกี่โมงแล้วเนี่ย
ไม่ใช่
ไปสวนยังไง
สวนอยู่ไหน
ก็นี่ดิอยู่ใกล้ๆนี่อยู่ระยองนี่บ่อึดเนาะ
เปลือง
เราอยู่พื้นที่ผลไม้นั่นนี่ระยองเนี่ย
ทำไมพี่ร้านชอบกินเงาะจังวะ
มันอร่อยไง เงาะมันไม่ส่งผลต่อร่างกายเหมือนทุเรียนนะ ทุเรียนน่ะกินเยอะไม่ได้นะมันร้อนใน แล้วมันทำให้อารมณ์ร้อนด้วย
ใช่แต่ทุเรียนเห็นผลเร็วนะ
ทุเรียนเนี่ยก็คือแบบ
แต่แต่แต่ทุเรียนเห็นผลจริงๆนะเวลากินเยอะๆเนี่ยมันร้อนข้างในจริง
ใช่ ชอบกินอยู่แต่ว่าเหมือนอยากกินมากๆอย่างเงี้ยก็กินได้ไม่เยอะนะก็กินได้พูสองพูแค่นั้นแหละถ้าพูใหญ่หน่อยก็กินไม่หมด
ๆใช่
อยากจะบอกว่า
มันกินได้ก็หายอยากซื้อๆไปทุเรียน
อยากจะบอกว่า ต้นเงาะเนี่ย ถ่ายรูปสวยมาก จริง ถ่ายรูปสวยกว่าสวนส้มอีก ไป
ไปเลยเหรอตอนนี้เหรอ
ก็พอดีก็ตื่นตอนนั้นน่ะ
บอกให้หน่อยพี่
โอ้ย
มือไม่ว่าง อืมอันนี้
ถ่ายคลิปนะ
อันนี้เจ้าของบ้านนะครับ มากินข้าวด้วยกันได้อพี่น้องเด้อ
โอ้ยใส่เขา
นี่ก็เจ้าของบ้าน
โอ้มากินข้าวด้วยกันเป็นปะ
นี่ก็เจ้าของบ้านจา
นี่เจ้าของบ้านเหรอจ๊ะ
ใช่ ดูรูปด้วย
โอ้ย <laughs> ดูรูปด้วยวาซานเก่าไหมอ่ะพี่
หน้าไหนน่ะหน้านั้นน่ะ
หน้าอะไร
อันนั้นหน้าตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
หน้าสอง
นี่เข้ามาแล้วนะ
ใช่ มันเข้ามาแล้วแต่เป็นหน้าสอง
ใช่แต่เป็นหน้าสองหน้าสามน่ะพอดี
มันไม่หายไง
หน้าที่อยู่หน้ารูปเต็นท์น่ะพอดีหน้านั้นน่ะน่ารัก
ใช่หน้านั้นน่ะเลิศ
เลิศมากนี่ชอบหน้านั้นมาก
หน้านั้นน่ะเลิศมากกูก็ชอบหน้านั้น
อันนี้สุภาวดีนะครับ อันนี้ลาดน้อยกาฬสินธุ์ยางตลาด
แล้ว
ไม่แบบ เวลาคุณแม่จะขายของคุณแม่ก็ขึ้นเก้าอี้ไหว้ก่อนหรือเปล่า
ใช่ไหว้ทุกวัน
ไหว้ทุกวันนะเนี่ย
ใช่
ก็เลยเฮงๆเหรอ
ถูก
แต่ว่าต้องเอารูปมีวัดมาขึ้นด้วยนะที่อยากเฮงกว่าเนี้ย
โอเคเอารูปนี้มาขึ้นมาขึ้นด้วย
เอารูปเงาะน่ะ
รูป รูปไม่ใช่วัดต้องเอาไปนู่น
ไปไหน
ร่างทรงนู่น ตรงวัดตรงศาลพระภูมินู่นเอาไม่วัดน่ะ
ไม่แต่แต่แต่คุณนายโสภาก็อยู่นะ
เป็นที่บูชา
ก็ขอเลขนี่ไง
คุณนายโสภาก็เก่งเลขอยู่นะ
ก็เก่งไงก็เวลา
ต้องเอารูปมีวัดต้องเอารูปมีวัดมาขึ้น
เออ
อืม
ขั้นปาก
อันนี้หน้าอะไรเนี่ย หน้าไหน
ไอ้หน้าที่สี่
ไม่ใช่
ห้า
ไม่ใช่ หนึ่ง สอง สาม สี่ห้า
อัน
เปลี่ยนหน้าได้ด้วย
อันนั้นหน้าที่สอง
หกเจ็ดอันนี้หน้าเจ็ด
เปลี่ยนหน้าได้ด้วยเหรอ
เปลี่ยนสิ
พี่แกเปลี่ยนหน้าได้ด้วยเหรอ
มึงถามกูสิ <laughs> กูจนจำไม่ได้ และแอบไปเปลี่ยนอีกนะ
เออ
แอบไปเปลี่ยนที่กูไม่รู้อีกนะ
อันนี้หน้าเจ็ด
อันนี้นะอันนี้หน้าเจ็ดหน้าสาหัสที่สุดเนี่ย
เลิศ
หน้าทางนี่คือหน้าเจ็ด
อันนี้หน้าสาหัส
มันเลขเจ็ดไง
เออแต่ว่า
มันต้องอาจจะมีหน้าแปดเดี๋ยวก็ได้ หน้าแปดค่อยหน้าเฮง เลขแปดคือ infinity
แต่หน้าแปด
ล้านน้อยแปดแปดแปดแล้วเหรอ
ใช่
อุ้ยแต่ว่าปีนี้ทำหน้าแปดได้อยู่ว่ามันพักไปแล้วไงปีหนึ่ง
ไม่ไม่ไม่ปีหน้า ไปคุยกับพี่หมอแล้วใช่
ปีหน้าเลยเหรอ เหรอ โอเค
เลิศอยากทำว่ะ
ปีหน้า
โอ้ยอย่าทำเถอะทำนมก็ไม่ได้ทรมานขนาดนี้พี่บอกให้
เหรอ
ไม่อันนี้ไม่น่าจะได้ทรมานหรอก เพราะว่าเขาใช้กระดูกซีกเดิม ไม่ใช่อันเดิม
ทำ กูก็ไม่ได้ทรมานเหมือนไม่เห็นละ
อืม
แต่ว่าก็จะจ่ายเงินเท่าเดิมประมาณเดิม
โอเคครับพี่น้องเอาพี่รับปิดคลิปสิ
สามแสนห้าราคาบ่ได้เกี่ยง
ปิดคลิปให้หน่อย
พี่น้องทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะครับ เอ่อในคลิปนี้ไม่ได้มีอะไรหรอกนะครับ มีแต่การกินการคุยกันพูดด้วยความที่เป็นพี่เป็นน้องคำพูดไหนที่มันไม่สุภาพหรือรุนแรงไปก็ ก็ไม่เป็นอะไรอ่ะ มันก็เป็นพี่กับน้อง
ใช่ไม่ได้ด่าเลยเนาะ
จะพูดพูดยังไงวะ จะให้พูดไงเออก็ไม่ต้องถือสาทีละดูให้เพื่อความบันเทิงดูเพื่อเพื่อเพื่อความบันเทิงดูเพื่อความสดชื่น ดูเพื่อความเอิบอิ่ม ดูเพื่อความผ่อนคลาย
ใช่
อ่า
แต่จะเอาสาระอะไรไม่มีหรอก ถ้าจะอยู่กับแบบนี้ไม่มีสาระหรอก
อ่า โอเคงั้นเดี๋ยวยืนข้างกันดี
นี่ไม่แต่ไม่แค่แค่นี้แหละ
สรุปเป็นกระเทยไหมอ่ะอ่ะสรุปไม่ได้เหรอ
มันไก่กับไข่
มันเป็นประเด็นนะเนี่ย ถ้าไม่สรุปก็คือมันยังเป็นประเด็นอยู่นะ
ใกล้มันเป็นนั่นแหละ เป็นมันไก่กับไข่นั่นแหละ
โอเคพี่น้องยังเป็นประเด็นอยู่เดินมันยังเป็นประเด็นคือไก่กับใครอยู่
เป็นผู้หญิงมันเป็นผู้หญิง โอ๊ย
จริงเหรอ แล้วรูปเราดออยู่ที่นอนล่ะ
ใช่ รูปรอดอนน่ะลูกผัวมัน
ใช่เหรอ แต่ว่าหน้าเหมือนอยู่นะ โอเคพี่น้อง คลิปนี้สิพี่ได้เป็นปริศนาเพียงเท่านี้ขอบคุณและสวัสดีครับ